ปัญหาพื้นฐานคนไทยสามีนอกใจตั้งแต่ลูกได้1 เดือนค่ะอยากจะออกมาแต่เขายังตาม ตื้อค่ะ ตามตื้อแล้วยังไงแสดงว่าเราก็ยังอยู่ตรงนี้ถูกไหมถ้าเรายังอยู่ตรงนี้และอีกอย่างหนึ่งลูกยังเล็กผมแนะนำว่า ก็ลองแก้ไขกันดูก่อนดีไหมครับ ลองแก้ไขกันดูสักตั้งหนึ่งลองเปลี่ยนแปลงลองประคับประคองกันดูก่อนดีไหมลูกยังเล็กอยู่เราออกมาตรงนี้เราก็ลำบากนะแต่ถ้าเรายังอยู่กันเป็นครอบครัวอย่างน้อยๆมันก็ยังมีคนช่วยผัดช่วยผ่อนช่วยดูแลกันนะเพราะฉะนั้น ถ้ามันจบไปแล้วถ้าเขาเลิกแล้วเราลองให้โอกาสกันสักครั้งแล้วก็เริ่มต้นกันใหม่นับหนึ่งกันใหม่ดู มันไม่มีความสัมพันธ์ใดคุณไปถามคนที่คบกันมา 70-80 อายุ 70-80 แล้วยังอยู่ด้วยกันคุณถามเขาได้เลยเขาอยู่ด้วยกันมามีปัญหาไหมมันมีทุกคู่นะ แล้วทุกคู่ที่อยู่กันมานานได้จะต้องมีคำว่าอภัยถ้าไม่มีอภัยมันอยู่มาไม่ถึงนั้นหรอกมันอยู่กันมาไม่ถึงแก่ถึงเฒ่าหรอกเพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าอภัยมันต้องเกิดกับความสัมพันธ์ไม่มากก็น้อยไม่ครั้งหนึ่งก็สองครั้งไม่สองครั้งก็สามครั้ง มันต้องมีคำนี้อยู่ถ้าไม่มีคำนี้เลยเจอปัญหาปุ๊บเราปล่อยมือเจอปัญหาปุ๊บปล่อยมือไม่ใช่แค่ครั้งนี้นะครั้งต่อไปเราคิดว่ามันจะไม่มีปัญหาแล้วครั้งต่อไปก็มีปัญหาเหมือนกันมีปัญหาอีกเราปล่อยมืออีกสุดท้ายเราก็กลายเป็นคนอาภัพรักอาภัพคู่ เพราะเราเป็นคนที่ไม่มีความอดทนความอดทนเป็นเหตุสำคัญในความรัก ถ้าใครก็ตามมีความรักแล้วไม่มีความอดทนเลยเราก็จะกลายเป็นคนที่ เจอปัญหาเราก็ไม่สู้เราก็ถอยเราก็ทิ้งเราก็เลิก และถ้ามันอดทนเกินไปอันนี้ก็ไม่ดี ถ้าเราอดทนกับปัญหาเกินไปอดทนจนไม่คิดจะเปลี่ยนแปลงไม่คิดจะแก้ไขอยู่แต่กับความอดทนตรงนั้นอันนั้นก็กลายเป็นการเบียดเบียนตัวเองเช่นกัน เพราะฉะนั้นความอดทนเป็นสิ่งที่ดีในความสัมพันธ์ก็จริงแต่มันจะต้องอยู่ในพื้นฐานของความพอดี นะเพราะฉะนั้นต้องมีแต่ก็ต้องอย่ามากเกินไปอย่าน้อยเกินไปตั้งสติให้ดี